สวัสดีครับแม่ครู
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
อ่ามื้อนี้กับแม่ครูมาเยี่ยมบ้านใจบุญ
โอ้ยมาอั่นตัวอั่นโทรจั่งใดก็บ่ติดเนาะ อันมานำเอาครีมซั่นเด้
เป็นไรเขาเจ้าสร้างอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันก็สั่งตัวโทรก็บ่ติ้ดจักไปไสมาไสจนได้นำมาเอา
โอ ยเนาะ
สายซ้อนหลายไหมคะแม่ครู
แม่นบ่
ค่ะ
ว่าอยู่เอาใจบุญคือบ่รับโทรศัพท์สิสั่งครีมหั้นดอกมื้อนี้ก็
ค่ะ มื้อนี้ก็ว่างแล้วล่ะค่ะ
สิมาเอา เออเอาจักห้าสิบมื้อนี้สิได้ไปให้เขาให้มันแล้ว
ปาดตัว
ห้าสิบเลย
เออ
เขาเจ้าใส่มือแล้วปูปุ่นตัวนี้เว้าอยู่นี่เนาะ
โอ้ยอั่นเพิ่นก็เว้าปากต่อปากเนาะเพิ่นก็อั่นนั่นว่าหน้าแม่ครูอั่นดีขึ้นหลาย
อืม ครับ
แต่มันก็ดีขึ้นนั่นล่ะก็ว่าดีขึ้นหลายอยู่ก็เลยอั่น
ครับ ครับผม
หมู่ก็เอาไปใช้หมู่บัด เว้าต่อกันจั่งซี้หั้นนะเพิ่นก็เลยสั่ง
อืม อืม
เลยโทรมาโทรจั่งใดก็บ่ติดเออขนาด
ครับ
เอฟ ซี ของแม่ครูนั่นโทรจนโทรหาแม่ครูว่าอั่นโทรหาใจบุญบ่ติดว่าซั้น
ค่ะสายมันซ้อนค่ะ
ครับ
เออหลายคนอยู่ว่าโทรบ่
แต่หนู
อืม
ติด
ก็พยายามโทรกลับหาเขาเจ้าอยู่
แม่นบ่แม่ครูถึงได้มาเอง
ค่ะ
เอาบัดนี้เอาจังซี่บัดนี้คันได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังซี่ก็สิขออนุญาตมันโค้งสุดท้ายแล้วก็สิรบกวนแม่ครูนี่เนาะ
เออ จ้ะ
สรุปตัวเลขให้เลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่า เอฟซี
ค่ะ
นี่สิได้ รู้ตัวเลขโค้งสุดท้ายไปนี่แม่ครูถือว่าโค้งสุดท้ายไปนี่
โค้งโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
ฟันแล้วเนาะ
ฟันฟันแล้วฟันแล้ว
โอ้ครับผมครับครับ
อันนี้ตอนแรกเนาะค่ะตอนแรกเพิ่นก็ให้มาตัวนี้เนาะค่ะคือสามห้า เอ่อตอนตอนแรกๆเราเฮาสิได้เลขหนึ่งเนาะค่ะเฮาสิได้เลขหนึ่งของเพิ่น นี่ค่ะ เฮาสิได้หนึ่งแปดห้าสี่เนาะค่ะ
ครับ
เอ่อพ่อมือส่งเนาะค่ะเลขหนึ่งจะหายเลขสามย่างเพิ่นว่าหนึ่งจะบ่ไปไสอยู่นี่ละเพิ่นว่าแต่มันบ่ได้อยู่เลขหลักเพิ่นว่าจังซี่มันมันจะบ่ได้อยู่หม้องนี้
ครับ
ตัวที่อยู่หม้องนี้คือเลขสามเนาะค่ะคือเลขสามเพิ่นก็จะเป็นสามห้าแปดสี่ตัดที่สี่เนาะค่ะกลับมามึงอีกว่า
ครับ
เอ่องวดนี้ของปู่ดำเพิ่นจะตัดสี่ขาดอีกบ่เนาะค่ะ
ครับ
เอ่อเลขหลักของเพิ่นก็จะมีมีแปดมีสามมีเจ็ดมีเก้าเนาะค่ะให้วิ่นเอาเลยเด้อค่ะอยู่ในนี่ เอ่อเพิ่นจับคู่ให้เฮาโตเด่นก็คือเก้าเจ็ดเนาะค่ะกัตั้งแต่เอ่อ มือแรกเลยเนาะค่ะก็ทุกคนก็คงจะหาซื้อไว้แล้วเนาะค่ะลอตเตอรี่ก็คงได้หลายใบแล้วเนาะค่ะอันนี้คือเลขสี่ตัวของเพิ่นเนาะค่ะอัน เจ็ดเก้านี่บ่แม่นบ่แม่นตัวเลขเอ่อสองตัวเด้อค่ะเป็นเป็นเลขในสี่ตัวนี่คือเพิ่นจับตัวเด่นออกมาให้เนาะค่ะ เลขสองตัวเนาะค่ะ สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ของอ่าใจบุญพาโชคเนาะค่ะแหม่มพารวยแหม่มพาโชคเนาะค่ะแล้วก็เอ่อพ่อบุญเนาะค่ะบุญพาโชคบุญพารวยเนาะค่ะก็เอ่อ เอฟ ซี ก็ คงจะล่อเลขสองตัวของเพิ่นเนาะค่ะ เอ่อ มีเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็สองห้าเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเลขหนึ่งเพิ่นบอกว่ามันหนี มันบ่หนีไปไสเพิ่นว่าเนาะค่ะมันก็จะอยู่หลักนี่เนาะค่ะเลขหนึ่งบ่ได้หนีเด้อค่ะแล้วก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงสำหรับเลขหนึ่งเนาะค่ะเพียงแต่เพิ่นบอกว่าหนึ่งบ่ได้อยู่หม่องนี้หนึ่งมันสิมาอยู่พี่เนาะค่ะ เอ่อตัวเลขของเฮาเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะเฮาบ่ได้ไปเอ่อเอากับสำนักใดอยู่แล้วเนาะค่ะคือมันจะเป็นเลขขันเนาะค่ะมันจะเป็นขันคู่เนาะค่ะตัวเอ่อเฮาเฮ็ดพิธีแต่ละครั้งเนาะค่ะจะได้อยู่ในขันคู่เนาะค่ะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นวงอยู่ที่เก้าสามเจ็ด สองห้าเนาะค่ะแต่เอ่อตัวสองห้านี่เพิ่นเอ่อเพิ่นว่าบ่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะก็บ่เป็นขีดตัวคือเก่าเนาะค่ะบ่บ่คือตอนสามเก้า สามเก้าเพิ่นสิบอกเป็นเลขขีดตัวเนาะค่ะ เอ่อแต่แต่สองห้านี่เพิ่นบ่ได้เว้าเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เว้าก็คงจะอยู่ตรงๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะก็คงจะบ่มีเปลี่ยนแปลงค่ะมีเปลี่ยนแปลงจังใดก็ สิแจ้งทางเอ่อใจบุญ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อแหม่มพารวยเนาะค่ะแล้วก็แหม่มพาโชคใจบุญพาโชคพารวยเนาะค่ะแล้วก็เอ่อพ่อบุญ น้ำเนาะค่ะบุญพาโชคบุญพารวยเนาะค่ะก็สิแจ้งถ้ามีมีอีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ติดตามไว้โลดเนาะค่ะถ้ามือสุดท้าย มันอาจจะเป็นคือจังสามเก้าเนาะค่ะแต่ว่าแต่สำหรับแม่ครู่แม่ครู่ก็คิดว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วล่ะเนาะค่ะ ขันเพิ่นบ่เอ่อมาบอกอีหยังเฮาอีกเนาะค่ะก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้สำหรับของ ปู่ดำเนาะค่ะ ปู่ดำเพิ่นย้ำเน้นเนาะค่ะย้ำเน้นคือตัวนี้เนาะค่ะ ตัวเอ่อสองห้าห้าสองเนาะค่ะ
แม่น
เอ่อเลขเจ็ดเก้าเนาะค่ะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดผู้ใดซื้อได้ก็ให้ให้พากัน เลือกซื้อให้ให้เร็วโหลดเนาะค่ะถ้าเกิดโค้งสุดท้ายมันสิบ่ได้ แม่ครู่อยากให้จับตามองอีกตัวหนึ่งคือสามห้าแปดเนาะค่ะให้จับตามอง หลักอะผู้ใดซื้อได้ซื้อเลยเนาะค่ะ แม่ครู่เน้นหนักตัวนี้ เน้นหนักอยู่ที่สามห้าจ้ะ
อืม
แม่ครู่จะเน้นหนักอยู่สามห้าแล้วแม่ครู่ก็จัดตั้งแต่เลขหลักออกเลยได้ค่ะ บ่แม่นเอ่อพึ่งพึ่งมาซื้อได้ค่ะแม่แม่ครู่จัดหนักตั้งแต่เลขหลักออกเลยเพราะเป็นอย่างแม่ครู่จึงจัดเลขหลักไว้ก่อน มันเคยออก
แต่มันมักออกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะมันเคยออกมันมันออกตลอดช่วงหลังๆมานี่เลขหลักจะจะมักออกเนาะค่ะดีบ่ดีออกมาสามตัวตรงเลยเนาะค่ะ เอ่อเลขของปู่ดำเฮาได้สี่งวดติดแล้วเด้อค่ะสำหรับเลขสามตัวมันจะเป็นสี่ตัวติดแล้วนะคะถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของปู่ดำเนาะค่ะ เอฟ ซี ของแม่ครู่จะรู้ว่าหลักของปู่ดำจะเป็นลักษณะใดเนาะค่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันตัวอื่นบ่ต้องแปลเนาะค่ะตัวอื่นบ่ต้องแปลแปลแตะเก้ากับหกเท่านั้นเนาะค่ะ ถ้าคุณซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคุณต้องซื้อหกเจ็ดเจ็ดหกด้วยยังเสียเนาะค่ะ เพราะว่าเออมันเป็นเลขอันเดียวกันค่ะ แม่ครู่ก็ย้ำย้ำอยู่ทุกคลิปค่ะ ทุกงวดค่ะมันมีติดเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าสังเกตมึงแล้วก็จะติดเนาะค่ะ ติดทุกงวดอยู่เนาะค่ะ เอ่อให้ทุกคนลองสังเกตมึงเนาะค่ะ เลขจะบ่เปลี่ยนแปลงหลาย ในเลขสี่ตัวแปดอยู่เหมือนเดิมเก้าอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะยังยังยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะ แสดงว่าเลขก็ยังวนเวียนอยู่นี่แหละบ่บ่ไปใส่เนาะค่ะ แต่แม่ครู่จะบอกว่า เลขปู่ดำบางครั้งก็เข้าตัววง บางครั้งก็ไม่เข้าตัววงก็มีก็เลยเลยอยากจะบอกว่าเออเลขของปู่ดำอย่ายึดติดตัววงเด้อค่ะอย่าอย่ายึดติดตัววงค่ะ เพราะว่าตัววงบางที่บ่ออกก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนมาก ส่วนมากตัววงกะก็ได้เนาะค่ะ ก็จะได้อยู่จังซี่บางครั้งมันก็หลุดอยู่ไหมค่ะ ยังยังมีหลุดเอ่อ ในวงอยู่เนาะค่ะ คือจังงวดที่แล้วนี่เนาะค่ะ มันจะเป็นเก้าหนึ่งห้าเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่เก้าหนึ่งห้ามันก็ซึ่งบ่ได้อยู่ในวงเนาะค่ะ เอ่อมันก็จะวงแค่สิบห้าเนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้ก็เอ่อให้ทุกคนรีบซื้อหาไว้เนาะค่ะ มามาเอ่อซื้อหาไว้เพราะว่า ถ้าถ้ามัน ถ้าโดนไปมันจะซื้อบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครู่จะแนะนำคือเก้าสามเจ็ดแปดสามเจ็ดแต่แม่ครู่เอาตัวตรงไว้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะอยู่อยู่อยู่ในตัวตรงเนาะค่ะค่ะให้ทุกคนค่ะ อีกคู่หนึ่งเนาะค่ะ แต่ตัวแม่ครู่จะซื้อจังสี่เด้อค่ะ แปดห้าสาม เนาะค่ะแม่ครู่จะเอาสามไว้ทั้งทั้งละเอ่อทั้งท้ายเออแล้วก็จะแนะนำ เอฟ ซี อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ปู่บอกว่าเลขสามจะอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ เลขสามอยู่ข้างหลังหมายถึงหลักหน่วยเนาะค่ะ ปู่เพิ่นจะบวกหลักหน่วยหลักสิบคือเฮาเด้ เนาะค่ะ เพิ่นจะเอ่อเพิ่นจะเป็นถ้าเป็นแปดจังสี่เนาะค่ะ ก็จะเป็นสามแปดจังสี่เนาะแล้วก็สามเจ็ดจังสี่เอ่อ เอ่อเจ็ดสามจังสี่เห็นไหมค่ะแปดสามเก้าสามจังสี่เห็นไหมค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสามมันอยู่ทั้งหลังหมู่เด้อมันบ่อยู่หน้าหมู่เพิ่นว่าจังสี่ค่ะเอ่อเฮากับมาเมืองว่า สามเพิ่นจะเอาไปหลักหน่วย คือคือจังเอ่อเพิ่นเพิ่นบอกเฮาตอนส่งบ่เนาะค่ะเอ่อเลขของเพิ่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจว่า เอ่อเลขของปู่เป็นหยังอ่ะ เป็นได้มาจังใดไปคัดลอกเพิ่นมาบ่บ่ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขธนบัตรเนาะค่ะ เลขธนบัตร อันนี้ก็เลขธนบัตร อันนี้จะเอิ้น ขันเอ่อ ขันลูกศิษย์เอกเนาะค่ะ ขันลูกศิษย์เอกจะได้อยู่ที่หกสามเจ็ดแปดเนาะค่ะ เอ่ออันนี้คือขันของปูคือขันของแม่คู่เนาะค่ะ ขันแม่คู่จะได้อยู่เก้าแปดสามเจ็ดเนาะค่ะ เด่นอยู่ที่เก้าเจ็ดเห็นบ่คะเพิ่นก็วงให้เลยคือเก้าเจ็ดเนาะค่ะเอาเลขตัวนี้จะเป็นเลข เงินเห็นไหมคะเป็นเลขเงินเลขธนบัตรที่เฮาเอาไปแต่งเป็นขันคู่เนาะค่ะ ก็จะจะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะมันก็จะเพิ่นก็จับหลักให้เฮาก็คือเก้าแปดสามเจ็ดเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่า สามมันอยู่ทางหลังหมู่มันบ่อยู่หน้าหมู่เด้อเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ เออเลขสี่ปกติแล้วปูสิวงจังสี่เด้อค่ะ วงลงมาทางใต้จังสี่เด้อค่ะ แต่เป็นหยังคือบ่วงงวดอีเนาะค่ะ คือมันติดสี่ เนาะค่ะ
อ๋อ
ติดสี่สี่นี่คือเพิ่นตัดถิ่มเนาะค่ะเพิ่นตัดถิ่มเพิ่นก็เลยวงขึ้นมาเทิงๆแม่ครูก็เลยว่า ขันคู่กับขันสื่อมันเป็นเอ่อตัวเลขตัวเดียวกันคือหกกับเก้า
ตัวเดียวกัน
เนาะค่ะ นอกนั้นเหมือนกันหมดสังเกตมึงเด้อค่ะเลขตัวอื่นไม่ต้องแปลมันก็อยู่ของมัน มันอยู่ของมันคือเก่ามีตัวนี้แหละค่ะ มีตัวนี้มันต้องแปลเห็นบ่คะ อ่า
เก้าตัวเดียวกัน
แมนค่ะเราจะเอ่อจะคล้ายๆกันคืองวดที่แล้วนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อจะมี เอฟ ซี หลายๆคนมาเอ่อ เอาเอาเลขของสำนักอื่นมาบ่มันคือไปตรงของเพิ่นแท้บ่ได้ค่ะ อันนี้ของงวดก่อนเนาะค่ะอันนี้คือขันของของของอ่ะลูกศิษย์เอกเพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือขันของปูเนาะค่ะ นี่คือขันของปูเห็นบ่คะเพิ่นจะบอกว่าถ้าแปดห้าหนึ่งไม่มา มันจะเป็นหนึ่ง ห้าเก้าทันทีเนาะค่ะของงวดที่แล้วเนาะค่ะแต่เพิ่นจับหลักเอ่อให้เฮาก็คือมันจะเป็นเก้า หนึ่งห้าเนาะค่ะ คือเพิ่นบอกแล้วว่า ถ้าเพิ่นบอกอยู่ในขันก็ให้ยึดติดอยู่ในขันก่อนเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นค้านจำศีลน่ะแหมค่ะค้านจำศีลถ้าบอกตรงหลายก็เอ่อเพิ่นจะได้จำศีลหลายแล้วลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนก็เป็นเอ่อลูกศิษย์ที่บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะบ่จำศีลแม้แต่แม่ครูเองเนาะค่ะแม่ครูก็ค่อนข้างงานหลายเนาะค่ะก็จำศีลได้นิดเดียวเอ่ออาจจะบ่ได้หลายคือค่ะแม่ครูมีเวลาจำศีลได้หลายก็จะเป็นทรงบุญบารมีเล่าขึ้นได้อีกเนาะค่ะแม่นเพิ่นสิให้ตรงเฮาก็ซอยตรงนั้นเพิ่นได้เนาะค่ะแต่ว่าเวลาเฮาหน่อยเนาะค่ะเวลาหน่อยก็เลยเอ่อจำศีลบ่ได้เพิ่นก็เลยสิให้แบบ ชอบบางๆนิดๆค่ะเฮาเผลอเผลอเผลอไปจัก สามสี่ งวดตรงเลยได้ค่ะสังเกตมึงเนาะค่ะหลายๆช่องก็คงสิได้ไปอยู่เนาะค่ะบางครั้งก็ได้ตรงเนาะค่ะบางครั้งก็จะออกตรงกลับอยู่เนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูก็ดีใจอยู่อย่างนึงคือมันมันเข่าทุรอบเนาะค่ะมันเข่ามันบ่หลุดเนาะค่ะก็ดีใจตรงนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็สิพอได้ค่าปลาทูเบิดทุกคนเนาะค่ะ สองห้าห้าสองมาได้จังใดเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้มึงว่าขันคู่เพิ่นเป็นจังใดมันคือได้สองห้านี่ค่ะเพิ่นจะขีดไว้ให้เลยอันนี้ก็เป็นหมายเลขธนบัตรนั่นแหละค่ะคือเป็นตอนเช้าเนาะค่ะเป็นตอนเช้าเพิ่นก็เลยวงให้จังสี่เนาะค่ะสังเกตเมืองว่าปูจะให้เอ่อท้ายท้ายท้ายของเลขธนบัตรเนาะค่ะเฮาแต่งขันแล้วอันนี้คือเราทำพิธีรอบสองเนาะค่ะเฮาเฮ็ดพิธีรอบสองเอ่อ เอฟ ซี ทุกคนจะรู้ว่าแม่ครู่งวดหนึ่งจะเราจะทำพิธีสองครั้งเนาะค่ะคือส่งสองเทื่อเทื่อแรกจะเป็นเลขสี่ตัวเทื่อที่สองจะเป็นเลขสองตัวนี่ค่ะเลขสองตัวที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็สองห้าเพิ่นบ่ให้เขียนหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะเพิ่นให้เขียนเจ็ดหนึ่งและสองห้าเพิ่นบอกจังสี่เนาะค่ะสำหรับเอ่อเลขของปู่ดำเนาะค่ะจะได้เข้าใจชัดเจนแล้วเนาะว่าเอ่อเลขของปู่ดำได้ตัวเลขตัวเบอร์มาแบบใดเนาะค่ะ
ค่ะ
เอ่อแม่ครู่กับปู่ดำแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำบ่มีการคัดลอกของไผอยู่แล้วเนาะค่ะเอ่อนี่ค่ะเลขสี่ก็ยังตัดถ้าเราเห็นเลขสี่เราสิตัดถิ่มทันทีเนาะค่ะสำหรับของปู่เนาะค่ะ
เลขสี่คือตัดทิ้งไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะตัดทิ้งเอ่อคำว่าตัดทิ้งของเพิ่นเนี่ยไม่มาล่างและบนนะคะล่างกับบนนี่สิบ่มาเลยคือบ่มีมาให้เห็น
อ๋อ ค่ะ
แม่ครู่กะกะสิมึงอีกเนาะค่ะเฮาทุกคนเนาะค่ะกับ เอฟ ซี หลายๆช่องเนาะค่ะกับว่ามึงว่ารอบนี้ปู่จะตัดขาดไหมเนาะค่ะเฮามามึงกันเนาะค่ะละเลขของปู่ดำที่ท่านให้มาจะเข้าคู่ใดอีกเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณแม่อ่างวดนี้กะมีแค่นี้แมันบ่ค่ะแม่ครู
แมนค่ะแมนค่ะจะให้เดี๋ยวจะให้มึงตัวเลขเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้เนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับโค้งสุดท้ายแม่ร่างทรงปู่ดำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอา
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดค่ะ
ค่ะ
จังใดก็เอ่อฝาก เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ทางเอ่อช่องเอ่อใจบุญพารวยใจบุญพาโชคเนาะค่ะบุญพาโชคบุญพารวยแหม่มพารวยแหม่มพาโชคเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกช่องเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นและสิเอ่อฮู้ข่าวสารจากแม่ครู่เนาะค่ะถ้ามีช็อตเด็ดๆเอ่อโค้งสุดท้ายอีกถ้ามันถ้ามันมีมือสุดท้ายเฮาสิบ่ได้พลาดข่าวสารเนาะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณแม่ครูหลายๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ